ครับ มาชมการตัดต้นนี้นะครับ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้วันละ 10 ต้นนี้ไม่ต้องถามครับ ไม่ต้องเอาอะไรแล้วครับ ได้อดแน่ๆครับ นี่ครับ ผมลองเทสเข้าจากหน้าทลายครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เอาครับ ทีนี้เข้าผ่าหลังนะครับ พวกแต่งทางไว้ก็จำเป็นเหมือนกันครับ ว่าแต่งไม่ได้ครับ ก็ต้องตัดกันแบบนี้ครับเพราะทางมันห้อยครับ อันนี้เข้าใจครับ เพราะว่าผมก็เคยแต่งทางมาครับ เอาครับ อันนี้ผมเข้าทางหลังนะครับ พยายามเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ครับ มันเป็นเหมือนทลายเหน็บทลายซ้อนนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อัดเข้าไปเรื่อยๆ อัดเข้าไปเรื่อยครับ ค่อยๆแซะเข้าไปครับ เพราะว่าตอก็ ถือว่าคนแต่งทางเขาก็ต้องการความสวยงามเหมือนกันครับ เขาก็จำเป็นต้องตัดแค่นี้ครับ เพราะว่าเข้าไม่ได้เหมือนกันครับ เขาจะเปิดให้เราก็ไม่ได้ครับ เพราะเขาเปิดหน้าให้แล้วครับ แล้วทางนี้มันห้อยเขาก็ต้องเปิดทิ้งครับ ถ้างั้นมันไม่สวยครับ เอาละครับ ทีนี้ถึงตาของคนตัดทลายแล้วครับ โอ้โหครับ เล่นนะครับ เหงื่อแตกเลยครับ นี่ครับต้องค่อยๆแซะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันถ้าแยงไม่ทะลุตอมันก็ตัดยากนะครับ แต่ถ้าว่าแยงทะลุได้ตอก็ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ คนตัดปาล์มต้องเคยเจอนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ อัดลึกเข้าไปอีกหน่อยนะครับ นี่ครับแซะไปเรื่อยๆนะครับ แซะไปพยายามให้เข้ารอยเดิมนะครับ ถ้าว่าเปลี่ยนรอยใหม่แล้วเดี๋ยวซ้ำไปใหม่มันก็จะเสียเวลาอีกครับ พยายามจำเข้ารอยเดิมไม่ได้ครับเนี่ยครับ ค่อยๆแซะไปครับ พอเคียวเราไม่ทะลุทางมันจะตัดยากครับ มันกินไม่ขาดแน่นอนครับ ครับผมก็กรีดไปเรื่อยครับ กรีดไปทำไปเย็นๆนะครับ รีบไม่ได้ต้นแบบนี้ครับ เหนื่อยแน่ครับถ้าว่ารีบ นี่ครับ ใส่เข้าไป มันหนีบด้วยนะครับ เพราะว่าตัดยอดทางออกแล้วมันไม่ฉีกให้นะครับ นี่ครับที่ปัญหามันลำบากก็แบบนี้แหละครับ ถ้าใครดูจบแล้วโอ้โหรู้เรื่องครับ นี่ครับ เพราะผมผ่าหลังเหมือนจะโดนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ขยับครับ เข้าไหมครับ นะครับ อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปครับ นี่ครับ จำเป็นครับ ต้องเข้าทางหลังครับทางหน้าถ้าทางหน้าเข้าไม่ได้ก็เข้าทางหลังเพราะว่าต้นแบบนี้ทลายคอสั้นด้วยนะครับ มันเป็นทลายเหน็บครับ มันจะ คอทลายจะอยู่ติดต้นเลย นี่ครับผมก็ไล่แซะไปเรื่อยครับ นี่ครับ ตอขาดไปหนึ่งตอแล้วครับ เอาครับ โน้มทลายดูครับ เผื่อมันจะอ้าคอให้สักนิดนึง เอาเข้าใหม่ครับ โอ้โห ถ้าเจอวันละ 10 ต้นนี้ไม่ต้องถามเลยครับ หมดแรงแน่ครับ ไปไม่ถึงไหนแน่ครับ ตัดปาล์มแต่ละวันครับ เอาครับ เข้าทีดึงทลายที เข้าทีดึงทลายทีครับ เผื่อมันจะอ้าออกมาให้ครับ ตัดเข้าใหม่ครับ ดึงครับ โอ้โห ยังไม่เดินครับ โอ้ นี่ครับ เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เริ่มจะหมดแรงแล้วนะครับ เริ่มมั่วแล้วครับ โอ้โห ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ เอาครับ สามครับ โอ้โห ดูครับ ตอไปแล้วครับ เข้าทลายครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่รับชม